สวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดีครับพ่อครับ
ฮัลโหลจ้า
ช่องใดเนาะนี่
เฮฮาพารวยครับ
เฮฮาพารวยรัตมณีชาแนลจ้าพ่อ
นี่
พ่ออาจจะแปลกหลายเบอร์นะครับมันเป็นหลายเบอร์นะครับผม
โทรไปพ่อบ่รับ
ครับ
งวดที่แล้วพ่อก็ให้ล่างแปดสามมาตรงๆเลยเนาะจ้าพ่อ
ครับ
เป็นหวยคำนวณเนาะจ้า
ครับ
พ่อให้ล่างตรงๆเลยจ้า บนพ่อให้แปดสามล่างพ่อให้แปดสามพ่อได้เบิ่งคลิปบ่จ้า
ก็เบิ่งอยู่
เบิ่งเยินบ่
แต่ว่าหม่องนี้มันเคยออกบนออกล่าง
อ๋อ
ออกศูนย์เจ็ดมันก็ออกอยู่นี่ละอันเจ็ดศูนย์มันออกอันบน
ครับ
อาจจะมาบอกแนวทางว่าจะได้หนีออกไปทางนอกกันดอก
เอ้าพ่อจะไปไสพ่อ
แต่อยู่เฮียนนี่ล่ะเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหูกอยู่นี่ล่ะ
โอ้ครับ
พ่อสิเฮ็ดไปไปเฮ็ดธุระ
เขาเจ้าเฮ็ดหูกอยู่นี่เฮียนนี่แปดคน
โอ้ จำว่าเป็นโรงงานทอผ้าตัวนี้ พ่อ
ครับ ก็พาเฮ็ดหูกให้คน
พ่อย่างได้ถนัดแล้วบ่ครับ
ย่างบ่ได้นั่งแต่รถเข็น
นั่งรถเข็นเข็นไปหันไปนี่ได้ยินบ่ครับ
ครับ ก็มีรถโยกกันขี่ไปนำบ้านได้อยู่
โอ้เข็นไปตามไปตลาดจังซี่ได้อยู่แม่นบ่ครับพ่อ
ได้อยู่
โอ้
นั่งมันมันมีรถโยกสามล้ออยู่
ครับ พ่อฉีดวัคซีนยังครับ
บ่ทันฉีดอยู่
อันฉีดแล้วเด้อพ่อเด้อ
ว่าขามึนซ่าเลยบ่อยากท่านไปฉีด
เพิ่นก็หมอเพิ่นก็ตรวจอยู่ดอกครับว่ามันไปฮอดว่าสิได้ฉีดแล้วเดะครับต้องตรวจเช็คร่างกายถ้าบ่พร้อมก็คือบ่ได้ฉีดนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นอสมนะครับ
ถึงมันเป็นโรคไตพร้อมมันสิเป็นจั่งใด
อืมอันนี้ก็ปรึกปรึกษาทางแพทย์ทางหมอก่อนหมอเพิ่นก็บ่บ่สิฉีดแล้วเดะครับเพิ่นก็ต้องตรวจก่อนนะครับ
ปรึกษาหมอ
แถวนึงก็ไปฉีดว่าเป็นโรคไตก็เลยลบไปนอนโรงพยาบาลหากกลับมาหากออกอยู่
มันสิมีอาการแพ้ตัวครับ ฉีด
ครับ
ต่างคนสิแพ้บ่คือกันบางคนก็สิเป็นไข้อยู่สองมื้อบางคนก็สิปวดท้ายทอย อ่า
ครับ
หันใจฝืดๆมีจั่งใดก็บอกอาการทางหมอนะครับก่อนฉีดเพิ่นก็ต้องตรวจสอบเรียบร้อย
ครับ
วัดความดันเรียบร้อยเพิ่นก็ซักประวัติว่า เป็นโรคอิหยังประจำตัวหยังส่วนมากเขาจะ ทางหมอนี่เพิ่นอยากเอาโรคที่มีมีมีเรื้อรังนะครับโรคเรื้อรังนะผู้สูงอายุนี่แหละครับ เป็นกรณีพิเศษเพิ่นจะให้ถามจังซี่ถ้าเพิ่นว่า อันทางเพิ่นตรวจเช็คเพิ่นก็ไปจะให้หมอเช็คอีกเทื่อนึงว่าสามารถฉีดวัคซีนได้บ่ ถ้าฉีดบ่ได้ก็ทางหมอก็สิให้ใบรับรองมาว่าฉีดยังไม่ได้นะถ้าหมอให้ใบรับรองมาว่าฉีดได้เขาเอ่อทาง
ครับ
หน่วยงานทางพยาบาลเพิ่นก็จะฉีดให้จังซี่นะครับ
ครับ
ครับนี่ในฐานะที่ผมเป็นอสมนะครับที่ได้ไปศึกษากับหมอกับทางหมอทางโรงพยาบาลมานะครับก็เลยแนะนำนะครับถ้าฉีดได้ก็จังฉีดนะครับถ้าฉีดบ่ได้ก็
ครับครับ ครับ
เพิ่นก็สิบ่ได้ฉีดให้จังซี่นะครับ
ครับ
ครับ เอาคุณพ่อว่าจังไดครับพ่อฝันเฮือได้แนวทาง คำนวณบ่ครับพ่อ
เรื่องทางคำนวณที่นี่ล่ะ
ครับ
ปัญหาฝันก็สิบอกไม่อีกดอก
ครับ เอาเมื่อวานนี่เขาตรงๆเด้อพี่น้องครับสำหรับคุณ
คือ เอา
พ่อพิมพา
ตัวเก้าเนี่ยแปดสามนี่ขึ้นแรก
บนบ่จ้าพ่อ
ครับ
มันก็มันออกบนออกล่างเรื่อยละ แปดสามกับหกสาม
แปดสาม
แปดสามหกสาม
หก หกสาม
จ้า
กับ เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
กับห้าห้า
กับห้าห้า
เออมีตัวนี้ละสี่หางนี่
อ๋อเอาเป็นบนล่างร่วมเลยบ่จ้าพ่อ
รวมเลย
ร่วมเลยเนาะจ้า เป็นจับคู่บนล่าง
แต่ว่า แต่ว่ามันก็บนล่างมันก็สิชอบบอกแต่วาง แปดสามบางหันเนาะ แต่มันบนล่าง
แต่ว่าอันนี้ก็จับเป็นร่วมบนล่างด้วยเนาะจ้ะพ่อเพราะว่ามันสี่หางหนึ่งเนาะว่าบ่มั่นใจเราสิไปแยกเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นจับคู่บนล่างแค่สี่หางแค่นี้บ่พ่อ
ครับ
ป๊าคุณพ่อบ่เคยให้เลขหลายตัวเที่ยเด้อจ้ะ เอฟ ซี แล้วก็คุณพ่อก็บ่ได้ว่าให้เลขหลักเลขประกบให้มาจับเองคือคุณพ่อจับมาให้จั่งซี้เลยแข็งๆเลยจ้ะ
ครับ ครับ
เมื่อวานนี่มีผู้ถูก
มีเท่านี้ล่ะ
ทางบ้านมีผู้ถูกเนาะบ่พ่อครับ
ก็มีอยู่ครับ
อืม
ลูกหลานเขาก็ลูกหลานเขาก็โทรมาถามอยู่
ครับ
เมื่อวานนี่เขาก็ โทรก็บอกเขาไปเขาก็ตื่นอยู่
ขอหมายเลขบัญชีพ่อนะครับ
ผมมีบัญชีหรอกครับ
ของลูกสาวว่ามีบ่ครับผม
ลูกสาวกับ ไปจังไดวะนี่
ผมก็เคยพ่อเคย
บัญชีเขาก็ได้
ขอนำคุณพ่อหลายเที่ยอยู่พ่อก็ว่าบ่มี
ผมกับผมก็บ่ย่างดอกครับเรื่องเงิน
คุณพ่อแค่อยากแบ่งปันซื่อๆเนาะจ้ะ
ครับ
บ่ได้ว่าอยากจะ
ผมก็มีลูก
ได้
เขาก็ผมก็มีลูกเขยกับลูกสาวอยู่สองคน
ครับ
อืมเพิ่นก็ดูแล
เขา
อย่างดีอยู่เนาะจ้ะ
เขาก็ซื้อรถปิกอัพผู้เล็กคันอยู่
อ๋อเพิ่นคุณพ่ออยากแบ่งปันซื่อๆนะเอฟ
โอ้ครับ อยากแบ่งปันซื่อๆเนาะ
ซี
ครับ
คุณพ่อ
แต่ที่จริงที่ผมขอนี่ก็แม่นตัวผมนี่แหละครับอยากเงินซอยน้ำชากาแฟคุณพ่อซื้อนะครับ
ครับผมก็ พ่อได้ใส่ดอกเงินก็ได้
ครับโอ้คุณพ่อเอา
เอา คุณพ่อมีน้ำใจ
น้ำใจดีเนาะคุณพ่อเนาะ
คุณพ่อเน้นให้แหน่จ้าพ่อมักตัวใดที่สุดจ้าในสี่หางนี่
ครับ
แปดสามหกสามเจ็ดเก้าห้าห้าพ่อมักตัวใดเป็นพิเศษจ้า
มักเจ็ดเก้านี่ล่ะ
เจ็ดเก้าเป็นพิเศษมักกว่าหมู่
มักสิบเก้านี่ล่ะ
อันใดก็จ้า
เอาสิบเก้าได้เอาบ่หันสิบเก้าตัว
บ่
บ่มีครับ
หนึ่ง
เพิ่มสิบเก้านำบ่จ้า
ฮะ สิบเก้า
สิบเก้าได้จ้าเพิ่มให้บ่ยาก
เออ เป็นหาหางมันบ่
แม่นจ้า
ครับเป็นหาหางครับ
เออสิบเก้านี่ล่ะตัวหนึ่ง
สิบเก้ากับเจ็ดเก้าแม่นบ่จ้าที่มัก
ครับ
คุณพ่อมักพิเศษสองหางเด้อจ้า ท้ายเก้า
สิบเก้านี่มันสิไปอันจุดมองมัน สามแปดนี่ล่ะ
อยู่หม้องสาม
มันสิ มันสิเก่งแบบว่า จำนวนเรียนลงมามันมันถืออยู่มองสามแปดนี่ล่ะ
ครับ
อาจสิมาล่างบ่จ้าพ่อ
มันก็ บ่ล่างกับบนมันเคยเป็นจังซั่น ของนี้
ครับ
บอกอยู่บ่เศร้าอยู่
เราก็จับคู่บนล่างไปเลยเด้อจ้ากลับนำแหน่บ่หลายหางดอก
อืม
ครับ
ห้าหางหนึ่งเนาะ
ครับ
สำหรับคุณพ่อพิมพานี่ หลายๆงวดมันสถิติเก่าจำได้บ่
ก็งวดสามห้าเอ้ยแม่นบ่ที่พ่อโทรแม่นงวดสามห้าที่ผ่านมาแล้วก็
แต่ว่าพ่อเราบ่ได้ให้ลงคลิป
แม่นคุณพ่อโทรมาบอกให้เราซื้อซื่อ
อืม
แล้วบัดนี้งวดที่แล้วก็เลยลงคลิปก็ออกแปดสามอีหลี
อืมสามหาก็ตรงๆนะครับแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปงวดสามหาที่ผ่านมานะครับ
แล้วบัดนี้ก็งวด
สองห้าเจ็ดหนึ่ง
ก็สองสองหาก็แม่นบ่ครับ
โทรมาบอกซื่อๆบ่ได้ลงคลิปคือกัน
สองห้าก็ลงคลิปอยู่
แต่โดนมาแล้ว โอ้สอง
สองห้าลงคลิปอยู่
โอ้สองหาลงคลิปสามหาบ่ได้ลงเนาะพ่อ
แต่ว่าอันสองเจ็ดนั่นบ่ได้ลงคลิปนั่นบอกกันหน่อยๆนึง
คุณพ่อจำได้ทางช่องนี่จำบ่ค่อยได้จ้ะ
ครับ แต่ว่าทางช่องมันหลายอาจารย์นะครับแต่ว่าที่แน่ๆในความทรงจำคิดว่าล่างๆว่าคุณพ่อให้เข้าหลายงวดอยู่นะครับ
หลายจ้ะพ่อ
ครับ
มีให้ลงแหน่บ่ให้ลงแหน่จั่งซี้มันก็เลยสับสนเด้อจ้ะ
ครับ
เอฟ ซี
ครับ
ครับ
สำหรับเมื่อวานนี้งวดวันที่หนึ่งตุลานั่นเข้าตรงๆนะครับแปดสามล่างนะครับ
ครับ
ครับ ถ้าพี่น้องท่านใดมีโชคมีลาภกับคุณพ่อนะครับ ก็ แต่ว่าขอหมายเลขบัญชีเล่าแล้วกับ แล้วก็ว่าบ่มีให้นะครับ
ก็ไปทำอุ่นบุญทะส่วนอื่นโลดก็ได้
ทำบุญทางวัดทางว่าโลดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับทำบุญ ทางวัดทางว่าโลดว่าซั่นคุณพ่อเราก็อยาก แบ่งปันซื่อๆนะครับแต่ว่าพี่น้องมีโชคมีลาภก็ร่วมทำบุญอนุโมทนาสาธุนำกันแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับสำหรับ
พ่อมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง
แนวทาง
เอฟ ซี ที่กำลังเบิ่ง คลิปเราอยู่ตอนนี้บ่จ้าพ่อ
ก็บ่มีหยังหรอกครับมีแต่เท่านี้ละ
ครับเอาสำหรับคุณพ่อพิมพ์ผ้านะครับที่จริงคุณพ่อแล้วก็พิมพ์ผ้านะครับแต่ว่าให้ห้าก็มาเลยมาใส่ฝ้าสะอื้นต่อให้นะครับ
พ่อใส่ฟ้าสะอื้นนี่คนสนใจดีอยู่จ้าพ่อ
คนสนใจดีพ่อเอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อที่มาให้แนวทางแกพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี แล้วก็ทางช่องเฮฮาพารวยกับไลมันนี่ชาแนลนะครับให้คุณพ่อ
ครับ
คุณพาคุณเจ้าปกปักรักษาคุณพ่อจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้หายไวๆเด้อคุณพ่อเด้อครับ